พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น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 ปลาคอนเต็มเลยนี่มีแต่ปลาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเต็มเลยปลาเลี้ยงปลาปล่อยกันแม่ เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาไปใส่เขากันนะพี่น้อง อุ้ย เต็มเลย
หมู่บ้านยังหลายอยู่ดีนะ
แล้วพี่น้องมาเอาปลาคอนนำกันนะจ้ะ อุ้ยปลาคอนนี่บกแล้วเดี๋ยวสักหน่อยสิพามาเอาเด้อ หลายหลายพี่น้องหอบสียางมาเบิ่งบักทั่ว เติกบอกว่าเบิ่งปลาเลี้ยวเบิ่งหลับน้ำแห้งหมดแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ ปลาหลายคักเด้อ
โอ้ยมาแห้งเร็ว
พี่น้องมันคือปลาตะเพียนตะเพียนตะเพียนขาว
โอ้ปลาตะเพียนตาย
ตะเพียนขาวอันตัวน้อยปลาตะเพียนมีเหลืองคนตัวใหญ่เลย
ตายไปแล้ว
นี่พี่น้อง ปลานิ่มไปนี่โอ้บ่แม่นน้อยๆเด้อปลา เอามาเผือกก็ไม่ขึ้นมันก็ปลาขาวลากอยู่ พุ่นน่ะ อันนี้มันบ่แม่นมันจะเป็นปลาเลี้ยงนะพี่น้องที่สาวน้อยเลี้ยงไว้ ปล่อยไว้ปลาเลี้ยงปลาปล่อยกับปลาเป็ก
เออ โอ้ตายเบิดละหมู่บ้านคือยังหลายอยู่วะ
ตอนดำหน้าแล้ว
จะเรียกตนแต่ปล่อยว่าท่านแล้วถ้าแบบนี้
นี่ คุณน่ะ นี่แต่ปลาได้เลยนะ
อยู่ มันดีดีนะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เต็มตาอยู่บ้าน
พุ่นน่ะเออเพิ่นก็บ่ได้นั่น พุ่นน่ะปลาดุกก็มีพุ่นน่ะปลาคอก็มีพุ่น เพิกออกมาพุ่นไต่พุ่นไต่เขาพุ่นพี่น้องพูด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  พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
มันเดี๋ยวหลังเจ้าเจ้าไปงมไปกับกู
เพิกออกด้วยกัน เพิกมันเห็นตัวปลา
ลกแม่มันโหลดมันบ่มีนี่ดอก
พุ่นน่ะป้าขาวจากฟ้าแห่งตายอยู่ข้างในพุ่นน่ะ พูนพูนแม่นหมดเป็นเรื่องพุ่น พุ่นน่ะ เออ
มันเรียกตนโอ้ยปลา ตะเพียนนี่แล้ว หมู่บ้านก็คือยังหลายๆอยู่ยาทุ่นยังว่ามื้ออื่นแล้วมาเอาเด้อว่าซั่น
พี่น้องพุ่นน่ะ แม่นหมดได้เลี้ยวเห็นอยู่ในขี้ตมนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปลาตะเพียนที่ปล่อยไว้ พุ่นน่ะ ยาวไปพุ่นพุ่นแม่นหมดพุ่น ขาวจากภาคติดขี้ตมอยู่พุ่นพี่น้อง แม่นหมด ให้พี่น้องเอาสุดเลาะสุดลุยตมมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าอันเปลี่ยนบ่ได้ดอกพี่น้อง ขี้ตมโพดคัก ดีเสียหูเสียตาหมด มาเอาปลาคอนนำกันเด้อจ้ะหลายคัก ปลาตะเพียน เหยียบตากแดดไว้ทอดเด้อ หลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอาดู โอ้เล่นตมคักเลยพี่น้องเด้อ ข้างหน้าน้ำมันสิแตกบัดนี้ พุ่นน่ะอยู่ในนี้มีแต่ปลาเด้อจ้ะ ตมล้วนๆเลยบัดนี้ โอ้มื้อนั้นยังว่ามีน้ำอันนี้มีแต่ตมล้วนๆเลย ตมกับปลาคลุกกันบัดนี้ อืม หยิบใส่ตาดักแดกดักแดกอยู่บัดนี้ เออเต็มเลย อืม โอ้หลายคักหลายแน่ ปลาตะเพียนเนาะ ปลาอีเลี้ยงบ่หลายตัวนี้ นี่มีบ่ถึงสิบตัวแต่ว่าหั่น ใหญ่ข้าวเดียว แต่ปลาตะเพียนน่ะหลายอยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใด สาวน้อยสิเก็บใส่ถัง เฮ้ย ปลารดปลารดพยานพยานปลารดอยู่เด้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 บ่กล้าจับบ่กล้ากินพร้อมเด้อพี่น้อง สองถังแล้วสิสองก็คู่แล้วพี่น้อง หอบเอาโลดพี่น้องหอบเอาปลานิ่นก็มี อุ้ย เราไปก็ไปในบ้าน นะฮะ ลูกสาว เอาผู้เดียวแล้วพี่น้องโอ้ เออเอาตา บีบคักแท้ เต็มกระคุทั้งสีนี่แล้วทั้งสีหน่อยแล้ว ทั้งสีหน่อยก็จะเต็ม หาไปเอา เออบุญอ่ะพี่น้อง มันลุยตมคักแท้เนาะผู้ขานี่เนาะ จังไปล้างออกได้จ้า หอบใส่โลดไม่น่าเลือกว่าได้ดอกแบบนี้ จังไปใส่น้ำสีดล้าง น้ำบ่อึดดอก เอ้ย มาพี่น้องนี่ได้ทั้งสีหน่อยนึงแล้ว ก็ตั้งไว้เทิงก่อน เห็นบ่พี่น้องเห็นป่าบ่ โอ้ย นี่ก็ป่าแม่นหมดเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ป่านี่มีแต่ป่าเด้อจ้ะ นอนเอ็ดเลดอลาดอยู่สิ แม่นหมดพุ่น หอบใส่กระคูโลดพี่น้อง เอ้ย ปลาให้นี่ก็ สิหลายก่อนให้ที่แรกอยู่ดอกพี่น้อง เอ้ย หลาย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  หอบเอาโลดพี่น้องหอบเอา เอาปลากินอีกโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนปลาค่ะพี่น้องเอ้ย ปลาลุ่มหลุมมื้อเช้านี่ว่าเป็กก็ได้มาก หลายอยู่พี่น้อง ถ้าหน่อยก็บ่ได้ทาย แล้วก็ปลาคอนอีกวัน คือมันมนไปน้ำพุ่นใต้พุ่นงอนหมดพุ่น มนไปหมดพุ่น หนีน้ำน้ำแห้งมันก็จะหนีแล้วพี่น้อง หนีไปตายนาถ้าว่ามาเอาก็แห้งตาย เอาให้นี่แล้วก็ยังอีกให้นึงให้ไต่ลงไปนี่ก็มี แล้วก็ให้คางที่หน้าก็มีก็ คือกัน หลายให้พี่น้องปลาคอนน่ะ ถ้าน้ำบก มันจะบกเป็นให้เป็นให้นี่ให้แรกที่เอาให้ที่เทิงให้หนึ่งนี่ให้ที่สองแล้วก็ให้ที่สามไต่ลงไป แล้วก็คางเทียงหน้า จากหนึ่งไหลลงมา ไหลให้อยู่พี่น้อง แล้วให้หนึ่งอยู่ลุม ให้ไง ให้ไงกระบกหมดแล้วก็ไปเอาแล้วได้ปลานิ่น ได้ปลานิ่นสี่หาตัวตัวใหญ่อยู่ ได้แค่ที่ซื้อมือพี่น้องปลาขอนหลาย ก็ได้กินปลาพี่น้องสักหน่อยกินปลาซุมื้อ ออม ทอด แกงโอ้ยนี่แม่ปลา เอาไปเป็นมองเป็นมองไปพี่น้องคุณ มันกว้าง เก็บเอาโลหอบเอาดาวเป๊กมากพอดีซะหน่อยเอาหมดผู้เดียว แล้วเอาเข้าไปในบ้านลูกสาวว่าขอเงินแม่ว่าสั่น ไปโรงเรียน พ่อก็เลยเข้าไปเอาเงินไปให้ โอ้ อืม ตายพี่น้อง ปลาปลาอีหยังนี่ ปลาอีไทยหรือปลาอีหยังนี่แหละ สมัยก็บ่ค่อยจักซื้อปลาหรอกพี่น้อง ปลาอีหยังเอิ่นอีหยังเนี่ย เป็นมันบืนไปพุ่นเป็นมันบืนไปพุ่นเห็นบ่ กล้องซะหน่อยเละเละตะขี้ตมไม่ตะขี้ตมเต็มกล้องอยู่บ่ น่ะ
เต็มถังแล้วบ่
ได้ถังหนึ่งแล้วนี่ไปถังที่สองก็ห้องสิเต็ม ผู้ใด มันเฮ็ดโพงไว้อยู่ใต้เงากอเขาไหม
อยู่ใต้กอเขาหั่นแหล้ว
ผู้ใด มันหมุนมันหมุน เบือนดีก็
ไปเสียงแล้วมนดีคือตายมนต้มดีคือหยังตัวพี่บัดนี้
นี่เขาเปิดทางนี่ทางขวดที่ตั้งนาน
นี่นะห้อยตีนเจ้าเหยียบพี่มันก็เหยียบมันเป็นไปเป็นเสืออยู่พี่
ก็จะว่าเป็นตมมันเราก็เห็นเขาก็เหยียบปักตีนให้ข้องนั่นอยู่ อยู่ในตมเนาะ
มันอยู่ในตม มนตมดีคือหยังนี่ปลาเชียงพูดน่ะห้อยเจ้าเหยียบมัน
เก็บเอาเจ้า มันเบือนนี้เขาจะพาน้ำเก็บนี่น้ำปลาเขาดิ
เออ นั่นแล้ว
แบบคิดมองน้ำหมดแล้วมันจะบืนไปทางนาน่ะปลาเค็งน่ะ มันจะบืนไปหาหมองซุ่มๆ
นี่ปลาเชียง
พูดน่ะมันจะตัวใหญ่ๆถึงว่าเอา พี่มาเก็บเอาน้ำข่อยพี่
เออเดี๋ยว เก็บเอาน้ำห้อยตีนอยู่ก่อน
พี่น้องมันเฮ็ดพงไว้
หาหมองซุ่มๆอยู่ดีแท้ๆ
เห็นบ่
เพราะว่ามันเยื่อปลาเชียง
อืม เฮ็ดโพงไว้ แม่นหมดดินี่เห็นบ่มันเป็นโพงไว้เห็นบ่เห็นบ่คุณ คุณน่ะเป็นโพงไว้ มันสิมาอัน คอดเขาค่อนเขาค่อนเขาเป็นโพงไว้
มองได้มันซุ่มอยู่หันแหล้วปลาเชียง
เพราะว่าน้ำมันบกแล้วมันต้องเฮ็ดจังซี่ เพราะว่ามันก็สิตายเด้บ่มาเอามัน เน่าตายแล้วเป็นโพรงเป็นถ้ำอยู่นั่นแหละ ตัวใหญ่ๆพุ่น
เก็บข้าวเดียว ขนาดน้ำห้อยตีน บักไหลนึง
ห่อไปเลยพี่น้องพูด มันเอาง่ายกว่าอันนี้สิต้ม มีต้มหลายให้ที่แรกต้มหลายโอ้ยดีดใส่ ขวดขวดอันนี้หอบเอาแล้วมือหอบข้าต้มใส่กระคูแล้วเขาบ่ใส่วิ่งได้ไป เขาหอบใส่มือเลย นี่ นี่นี่
เอาใส่ตัวนี้ก็เดี๋ยวขอยไปเอาถังสีมาอีก
หอบไปเลย บ่เกียกต้มปานใดบ่คือม่วนนี่ต้มม่วนนี่แหละอันล่างง่ายขึ้น อันม่วนเกียกต้มมันเหลือนั่น สภาพเอาปลาคอนพี่น้อง <laughs> เอาไปล่างนะจ้าเอาไปล่างเลย มาเลยมาโจมไปล่าง